บุฟเฟ่นานาชาติริมน้ำเปิดใหม่วิวเอเชียทีคซีฟู้ดไม่อั้นย่างให้เสิร์ฟให้ซาซิมิก็ไม่อั้นนะสั่งแยกได้ด้วยคนละ
ซี ให้ ตก
694 บาทไม่จำกัดเวลาด้วยอยากรู้ที่ไหนอะตามบิ๊กมาเลยเพื่อนตอนนี้บิ๊กที่ซอยเจริญนคร
เน็ต เพื่อน
39 กำลังจะไปกินบุฟเฟ่ริมน้ำนานาชาติที่เปิดใหม่ร้านชื่อว่า
9 ร้าน
Bangkok Wonderland ตอนนี้บิ๊กจะพามาดูที่จอดรถนะกว้างขวางสะดวกสบายเลยมาเป็นกลุ่มหรือมาหมู่คณะนะก็สบายหลังจากจอดรถเสร็จนะก็เดินเข้ามาในร้านเลยหน้าร้านจะเป็น
ตอน จะ หลัง เลย
feel แบบโกดังใหญ่ๆถึงเคาน์เตอร์นะเขาจะมีแบบราคาเด็กและราคาผู้ใหญ่ราคาผู้ใหญ่นะรวมแล้ว
พอ ราคา
694 บาทเน็ตกินได้ไม่จำกัดเวลานะอิ่มเต็มพุงไปเลยเดินเข้าไปในร้านนะก็มีสวนดอกไม้ต้อนรับเราด้วยใครมาช่วงเย็นนะ
พอ ถ้า
ดอกไม้จะถูกประดับไฟสวยมากที่เนี่ยเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะมีทีเด็ดเรื่องซีฟู้ดสดใหม่วันต่อวันนะเหมือนที่เพื่อนๆเห็นเลยเด่นของที่เนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือวิวติดแม่น้ำเจ้าพระยาซีฟู้ดอะสั่งได้ไม่อั้นแถมพนักงานย่างให้ที่สำคัญนะพนักงานจะไปเสิร์ฟให้ถึงที่โต๊ะเลยซีฟู้ดที่นี่นะจะมีกุ้งแม่น้ำต่างๆหอยต่างๆนะและปลาหมึกและแมงกะพรุนปูนะก็มีหลายเมนูให้เลือกกินวันนี้นะครับบิ๊กต้องยอมรับว่าบิ๊กจัดหนักเรื่องซีฟู้ดมากเผาเนื้อแน่นหวานเจี๊ยบตัวแมงกะพรุนรสชาติดีนะไข่เยอะแน่นแบบสุดๆเมนูหอยต่างๆก็เยี่ยมกันที่โซนอาหารญี่ปุ่นกันบ้างนี่แหละเมนูที่บิ๊กอยากกินซาชิมิสดๆนะหลากหลายเสิร์ฟมาแบบไม่อั้นขนาดแซลมอนยังเป็นเกรดดีเลยนะเพราะมาจากนอร์เวย์นี้นะก็จะเป็นชุดซาซิมิรวมไม่ว่าจะเป็นแซลมอนทูน่าปลาไหลปลาซาบะปลาหมึกและปูอัดนะเสิร์ฟมาแบบจัดเต็มซาซิมิที่เนี่ยพิเศษนะเพราะสั่งแยกออกมาได้ด้วยโซนต่อมาจะเป็นโซนอาหารไทยทำสดจานต่อจานเมนูที่บิ๊กสั่งนะคือผัดไทยและหอยทอดในส่วนของผัดไทยนะผัดมาแบบสดๆอย่างนี้เลยนุ่มรสชาติเข้มข้น10เต็ม10ไปเลยเมนูต่อมานะก็คือหอยทอดหอยใส่เยอะมากนะทอดสดจานต่อจานอีกเช่นเคยแป้งนะมีความกรอบไม่หนามากมากรอบกำลังดีนะไม่ค่อยอมน้ำมันกับซอสพริกนะเด็กๆชอบแน่นอนเมนูข้าวผัดปูที่นี่ก็มีนะผัดสดจานต่อจานอีกเช่นเคยเพื่อนดูเขาใส่ปูดิให้มาเยอะมากจนบิ๊กตกใจเชฟบอกนะที่เนี่ยใส่เครื่องแบบจัดเต็มไม่เคยหวงข้าวอ่ะเม็ดร่วนหอมกระทะรสชาติอร่อยมากต่อกันที่โซนสเต็กกันบ้างเมนูแรกเลย
มาก ของ จุด ตัว และ ซี หอย ส่วน มา กุ้ง เม มา และ ซา ขนาด ชุด ไม่ ปลา เต็ม ด้วย เมน ทอด เส้น เมน ตัว ตัว ทอด ทาน เมนู เพื่อน ใจ ตัว มา เม
striploin หั่นสดแบบนี้ชิ้นต่อชิ้นเมนูต่อไป
หั่น เม
pluck ham หั่นชิ้นสดๆนะจานต่อจานอีกเช่นเคยจัดจานนะยิ่งดูน่ากินเข้าไปอีกต่อกันที่โซนนี้นะน้ำผลไม้ปั่นใครชอบผลไม้แบบไหนนะสามารถ
พอ มา ใคร
mix มาได้เลยนั้นก็ให้พี่พนักงานไปปั่นจากนั้นนะบอกเบอร์โต๊ะเดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลยอาหารจีนก็มีนะขนมจีบซาลาเปาพร้อมรบเมนูนี้ใส่เนื้อต้องชอบสตูลิ้นวัววัวนุ่มนะอร่อยเข้มข้นต่อกันที่เมนูซุปเห็ดกันบ้างซุปนะมีความละมุน
หลังจาก หลังจาก อาหาร เม ลิ้น มา ตัว
creamy ดีนะ
อร่อย
ขนมหวานนะเครปไอศครีมก็มีเครื่องแน่นจัดเต็มเช่นเคยตัวไอศครีมต่างๆนะก็มีสามารถหยิบได้ไม่อั้นร้านเปิดตั้งแต่4โมงถึง5ร้านชื่อว่า
เครื่อง เคย ที่ ทุ่ม
Bangkok Wonderland ในซอยเจริญนคร
อยู่ใน
39 บุฟเฟ่
บุฟ
694 บาทกินได้ไม่จำกัดเวลาแถมอยู่ติดริมน้ำด้วยสำคัญได้วิวสุดท็อปเอเชียทีคไปอีกอร่อยๆแบบนี้อย่าลืมมากินกันนะ
เน็ต ที่ ของอร่อย